ปลาเหรอ ปลาหรือเปล่า อันนี้เป็นชิ้นเดียว ชิ้นเดียวง่ายหน่อย อุ้ย มาถึงก็เจอเลยครับ ม้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชืบ เอ้า กลับด้านนี่หว่า ม้วน ม้วนขา ม้วนขาช้างก่อน ปิ้ว เอาละครับ สวัสดีครับ ผมห่วย gamer ผมจะเอาเกมดีเกมดังเกมฟรีพิเศษตังค์ให้เล่นนะครับ เกมพิเศษตังค์มาเล่น แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์มาเล่นเกมฟรีก่อน ตอนนี้อยู่กับเกม Shadowmatic ครับผม เป็นเกมแนวปริศนาใช่ไหม เกี่ยวกับเงานะครับ น่าจะใช้ในการฝึกสมองด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าฝึกสมองหรือทำให้ปวดหัวกว่าเดิมนะครับ โอเค กด play เลย เลเวลหนึ่ง เดี๋ยวนะ มุมมองคือมันเลื่อนซ้ายขวาได้ด้วยครับ เย้ This is object you rotate and you play game โอเค คือพอเราหมุน อืม หมุนได้ด้านเดียวเหรอ Good you are now ready คุณพร้อมแล้ว อ้าว ถูกเฉยเลย กระต่ายครับ เรียบร้อย ด่านแรกผ่านแล้วเหรอ ไวจังเลย โอเค เราไปด่านที่สองกันต่อครับ คือหมุนให้เป็นรูปตามที่เขากำหนดมาใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้มันคือแท่งเหล็กอะไรสักอย่าง เราก็ดูจากเงาเอาใช่ไหม อันนี้มันรูปอะไรอ่ะ คือเขาไม่ได้กำหนดมาว่ามันเป็นสัตว์หรือมันเป็นอะไรนะครับ อ๋อ กาต้มน้ำร้อนเหรอ ใช่ไหม อ้าว ใช่จริงด้วยครับ ทีพอต คือมันจะมีปริศนามาบอกใช่ไหม เรียบร้อย เรียกว่าการใช้จินตนาการดีกว่าครับ ใครจินตนาการดีนี่ก็คือแจ๋วเลย เดี๋ยวนะ รูปนี้ มีงวงและมีงา ช้างหรือเปล่า นี่ใช่ช้างหรือเปล่า มีปริศนาให้ใบ้ให้เราฟังหน่อยเหรอ ปลาเหรอ ปลาหรือเปล่า อุ้ย ปลาจริงด้วยครับ กลายเป็นปลาเฉยเลย ไม่ได้จินตนาการเป็นปลานี้ด้วยนะ อารมณ์เหมือนปลาดุกอะไรเงี้ย ไปคิดถึงปลาดุกเฉยเลย เฮ้ย เป็นคนแล้วเปล่าครับ เห็นเท้าแล้วฮะ ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง ข้างล่างถ้าเราหันถูกครับ มันจะขึ้นเป็นแสง อืม อยู่ทางด้านนี้ นี่ไง โอ้โห คาราเต้ ม้วนตั้งนาน เริ่มเข้าใจแล้วครับว่าถ้าเราหมุนถูกด้านไอ้แสงข้างล่างมันจะเปล่งแสงใช่ไหม นี่ครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็ต้องหมุนให้ถูกมุมด้วยนะ เมื่อกี้แสงมันเปล่ง นี่ครับ โอ้คิวปิดแน่เลย เหมือนคิวปิดเป๊ะเลย เล็งก่อนครับ อืด คิวปิด คิวปิด เออ คิวปิดครับ สวย ไม่มีอะไรมากนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ อ้าว มีสองชิ้นแล้วครับ มีสอง object แล้วฮะ You can talk between อ๋อ คือเป็นการเลือกใช่ไหม ว่าจะเอาอันไหน โอเค เหมือนว่าถ้าเราจะกดอีกอันนึงก็ให้เลือกอีกอันนึงใช่ไหมครับ Tap and hold อ๋อ อันนี้คือแบบว่าเอามาชนกัน โอ้โห advance กว่าเดิมอีกอะ เอาแบบว่าหาเหลี่ยมมุมให้มันตรงกันใช่ไหม ถ้ากดค้างไว้ อันนี้เหมือนให้ทำเป็นรูปหมากรุกใช่ไหม หมากรุก โอเค เราต้องทำอันนี้ให้ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง ฐานหมากรุก อย่างนี้ครับ ฐานหมากรุก โอเค กดค้างไว้ อืบ อืด เออ โอ้โห กว่าจะตรงเหลี่ยม เริ่มยากแล้ว เลเวลเจ็ดแล้วครับ อื้อหือ อันนี้เหมือน เดี๋ยวนะครับ ประแจหรือเปล่า หรือมันเป็นสองด้านครับ เดี๋ยวนะ ผมทำให้เป็นสองด้านก่อน นี่ ฝั่งหนึ่ง ยืด นี่ครับ โอ้โห เป็นประแจ เรียบร้อย กลายเป็นไปสองฝั่งเลยครับ โอ้โห อันนี้เป็นชิ้นเดียว ชิ้นเดียวง่ายหน่อย อุ้ย มาถึงก็เจอเลยครับ ม้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ม้าทำไมขาเป็นอย่างนั้นวะ เรียบร้อย Horse เรานี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย จินตนาการล้ำเลิศ โอ้โห เห็นรู เมื่อกี้เห็นแวบๆครับ กบแน่นอน โอ้โห อย่างไวครับ Frog ให้ความรู้สึกเหมือนเราฝึกสมาธิด้วยนะ โอ้โห อย่างดี เลเวลสิบเอ็ด เราเล่นเพลินๆไปเรื่อยๆ โอ้โห เห็นงวงมา ใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ช้างแน่นอน อุ้ย นี่ไง เดี๋ยวนะ มันต้องฝั่งนี้เหรอ ม้วน ม้วนขา ม้วนขาช้างก่อน อืด ขึ้นไป อืด อ้าว ชิ้นนี้มันยังไม่ตรงครับ เอ๊ะ เออ โอ้โห นิดเดียวก็ให้หน่อยไม่ได้ Elephant รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นช้าง โอเค โอ้โห อย่างนี้รู้เลย Jingle Bell คริสต์มาสแน่นอนครับ หาเหลี่ยมก่อน คนทำไอเดียนี้ดีมากเลยนะฮะ นี่เรียบร้อยครับ Christmas tree ต้นคริสต์มาสนั่นเอง เพลินเลยแล้วเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆเลย แต้มสกอร์เรากระจายเลยครับ เอาเดี๋ยว Unlock full version ซะแล้ว โอเค เขาให้มาเล่นฝั่งนี้แทน เห็นขาก็รู้แล้ว ชืบ เอ้า กลับด้านนี่หว่า เดี๋ยวครับ เราต้องเอาตัวนี้กลับ ตัวไหนมันกลับด้านวะ ฝั่งไหนมันกลับด้านวะ โอเค มาชนกัน เออ เป็นริซาร์ดกิ้งก่า โอเค มาอีกสักด่านหนึ่งนะครับ อุ้ย มาเป็นแท่งเลย เดี๋ยวนะ หมาป่าเหรอ เห็นขามาแล้ว นี่ครับ หมาป่าเนี่ยเลยครับ ฮึบ เออ ด็อกนะครับ เรียบร้อย ก็เล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม ด่านไม่แน่ใจนะครับว่ามีกี่ด่าน แต่ดูแล้วดูดิ มันน่าจะไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้เหมือนจะต้องซื้อใช่ไหม เดี๋ยวนะ ฝั่งไหน นี่ครับ มีการซื้อด้วย Unlock Full Version นะฮะ มีมากกว่า ร้อย เลเวลเลยนะครับ มี Arcade Mode ด้วย เก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมเนี่ย ที่เห็นเมื่อกี้ นี่ครับ เนี่ย เก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะเล่นต่อก็สามารถซื้อได้นะ หรือใครที่อยากแบบว่าลองเล่นฟรีเฉยๆ ก็ผมว่ามันน่าจะเล่นไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ น่าจะไม่ได้ติดอะไร นี่ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเกม Shadowmatic นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ Android เลยนะครับ ก็เป็นเกมที่แบบว่าฝึกสมาธิจินตนาการหน่อยนะครับ โดยการใช้แสงและเงาสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า